สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะฮะธันวา Official ผมจากร้าน นี่เลยครับผม MotobikeShop พระรามห้าครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับสำหรับใครที่มีรถบิ๊กไบค์อยู่นะครับอยากขายอยากได้เงินสดไว้ใช้งาน ก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผมร้านเรารับซื้อ ก็สามารถส่งรูปส่งเล่มเขียวเข้ามาใน inbox แฟนเพจได้เลยนะครับ และวันนี้ฮะนอกจากเราจะมีรถมือสองแล้วนะครับ เราก็ยังมีรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ที่สามารถออกกับเราได้นะครับ คันนี้ข้างหน้าของผมนะครับ นั่นก็คือ Triumph Trident นะครับผม หกหกศูนย์ นะครับ สีดำด้านเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ที่ลูกค้าเพิ่งออกรถไปเมื่อวานเลยนะครับ แล้วก็ มาแต่งกับเรานะครับ คือออกป้ายแดงปุ๊บสั่งแต่งเลยนะครับ ก็มาดูของแต่งกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรนะครับผม อันดับแรกเลยที่เห็นชัดๆนะครับจะเป็นการ์ดหม้อน้ำนะครับของ Evotech นะครับผมกันล้มตรงรุ่นนะครับของ Evotech นะครับ บอกเลยว่า Trident ตอนนี้นะครับ หาของแต่งนะครับ เทียบหรือว่าของเขาเรียกว่า ของทั่วไปเนี่ยครับค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่า คันนี้ ลูกค้าสั่งแต่งของแท้มาเลยนะครับ ผมเป็น Evotech นะครับ เฉพาะกันล้ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ การ์ดหม้อน้ำ สี่พันสองร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ ก้านคลัตช์นะครับผม ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ของอิตาลีแท้เลยนะครับผมแล้วก็กระจกปลายแฮนด์สวยๆนะครับผม มาดูที่ฟิล์ม ฟิล์มจะดูธรรมดามากๆนะครับ แต่ว่า เอาแค่นี้ก็แพงเหมือนกันนะครับ ฟิล์มตัวนี้นะแปดร้อยกว่าบาทเลยนะครับผม นะฮะฟิล์มกันรอยถังนะครับผม และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือท่อ Zard นะครับ อิตาลีเทคโนโลยีนะครับผม อันนี้ full system นะครับ มาทั้งเส้นกันเลยทีเดียวนะครับ เฉพาะเส้นนี้นะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ บอกเลยว่า ตรงรุ่นนะครับ สวยๆนะฮะ เป็น steel carbon นะครับผม ท่อ Zard steel carbon นะครับ ออกล่างนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นรถป้ายแดงเลยนะครับ อ่าสามโลนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ โอ้โห เอาว่าเสียงสุดๆมากนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผม นะฮะ ก็สำหรับใครนะครับที่มีรถบิ๊กไบค์อยู่นะครับ อยากขายอยากได้เงินสดไว้ใช้งานก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผมร้านเรารับซื้อ ก็สามารถส่งรูปส่งเล่มเขียวเข้ามาใน inbox แฟนเพจได้เลยนะครับ แล้วก็ขอแนะนำเลยครับ ตอนนี้มี Trident นะครับ สี ดำเงานะครับสองคันนะครับ เป็นรถ demo test นะครับ วิ่งพันโลทั้งสองคันนะครับ ก็ สามารถติดต่อเข้ามาซื้อได้นะครับผมแล้วก็มีฟรีประกันชั้นหนึ่งให้เฉพาะเดือนนี้นะครับ แล้วก็ ฟรีลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีดาวน์ครับฟรีดาวน์ไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะฮะราคารถก็จาก ปกติ สามหนึ่งสาม นะครับ เหลือ สองแสนแปดหมื่น เท่านั้นนะครับผมก็มี demo อยู่ สองคันนะครับสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ นะฮะพร้อมแต่งเลยนะครับคันนี้ก็เข้ามาจับจองได้ที่ร้านเรานะครับผม โอเคครับเรื่องราวโดยประมาณสำหรับเจ้า Trident นะครับหกหกศูนย์ สำหรับวันนี้ฮะหมดเวลาของธันวา Official แล้วครับผมพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าแล้วก็ live stream หน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ